ก็เหลืออีกไม่นานนะครับก็ถึงวันลอยกระทงแล้วแล้วมาถ่ายน้ำที่สวนสาธารณะหน้าแห่งนี้ให้พี่น้องได้ดูเห็นไหมหน้าลอยกระทงไหมพี่น้องมันมีความสุขนะนะครับขอกราบขอทุกอย่างนะครับ ขอให้พี่น้องจงช่วยช่วยกันนะครับผมอยู่ได้นะครับถ้าพี่น้องช่วยกันถ้าพี่น้องไม่ช่วยนะครับผ่านไปเลยหรือเคลียร์ทิ้งอะไรประมาณนี้ น้ำหน้าลอยกระทงไหมครับพี่น้องเห็นไหมเห็นไหมครับพี่น้อง เป็นลางสังหรณ์ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องวันนี้นะครับผมออกมาถ่ายคลิปนะครับยามเช้าเลยหกโมงเช้านะครับพี่น้องก็ขอ ทุกๆท่านจงดูคลิปผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาเข้ามานะครับเอ๊ะบอกว่าพี่เขาทำโอ้ยไม่ยังเลยนะครับพี่น้องยังเหลืออีกเยอะเหลือหนึ่งนาทีหนึ่งอีกนะครับพี่น้องยังไม่จบไปหรอกต้องเราแยกทางกระทงเจ้านั้นล่องไปดังใจมุ่งหวัง นะครับผมก็มาถ่ายคลิปแถวสวนสาธารณะ สวนหลุมนะครับพี่น้องมันเขาบอกว่ามันเป็นสวนหลุมแต่ก่อนมันเป็นหลุมนะครับประมาณนี้นะครับ ก็เลยเขาเรียกสวนหลุมนะครับ ให้จบด้วยนะครับพี่น้องคลิปไม่ยาวเท่าไหร่นะครับประมาณสามนาทีนะครับ พี่ก็กังวลไหม ฮะก็เหลืออีกไม่นานนะครับก็ถึงวันลอยกระทงแล้วแล้วมาถ่ายน้ำที่สวนสาธารณะหน้าแห่งนี้ให้พี่น้องได้ดูเห็นไหมหน้าลอยกระทงไหมพี่น้องมันมีความสุขนะนะครับขอกราบขอปล่อยไปกับกระทงนะครับ ข้ามาแม่พระคงคานะครับข้ามา เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่งกระทงสวย นะครับพี่น้องก็นิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้องก็แบบประมาณว่าคุยไปด้วยและร้องไปด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับท่อนครึ่งท่อนอะไรประมาณนี้นะครับ พี่ก็กังวลไหม ฮะมาลัยพี่เขา มาถ่ายคลิปร้องเพลงไปด้วยอะไรประมาณก็ผสมผสานกันไปนะครับมันเหมาะที่จะร้องเพลงอะไรอย่างตอนนี้นะเหมาะที่จะร้องเพลงลอยกระทงใช่ไหมยิ่งวันลอยกระทงนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาเข้ามานะครับเอ๊ะบอกว่าพี่เขาทำนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาเข้ามานะครับเอ๊ะบอกว่าพี่เขาทำผมก็อยู่ไม่ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าคลิปเราต้องเป็นคลิปที่มีคุณภาพนะครับพี่น้องเป็นคลิปที่มีคุณภาพและคลิปที่แบบ มีก็เหลืออีกไม่นานนะครับก็ถึงวันลอยกระทงแล้วแล้วมาถ่ายน้ำที่สวนสาธารณะหน้าแห่งนี้ให้พี่น้องได้ดูเห็นไหมหน้าลอยกระทงไหมพี่น้องมันมีความสุขนะนะครับขอกราบขอสามนาทีแล้วหรือว่าพี่น้องจะดูต่อไปเลยแล้วช่วยกดคอมเมนต์ กดแชร์หรือว่ากดคอมเมนต์หรือว่ากด อ่าอะไรนะ ทุกสิ่ง นะครับพี่น้องก็นิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้องก็แบบประมาณว่าคุยไปด้วยและร้องไปด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับท่อนครึ่งท่อนอะไรประมาณนี้นะครับควรมากนะครับถ้าลอยกระทงก็ไปก็บอกตัดเล็บตัดอะไรใส่ในกระทงด้วยนะครับประมาณนี้หรือว่าเอาอะไรใส่ไปด้วยนะครับสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับ ก็ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องที่มารับชมนะครับมารับชมรับฟังผมนะครับที่ อืม ผมพูดออกไป
กระทงของพี่หลงทางลอยคว้างหาทางไม่ เจอ ตั้งแต่วันนั้น
ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องวันนี้นะครับผมออกมาถ่ายคลิปนะครับยามเช้าเลยหกโมงเช้านะครับพี่น้องก็ขอ ทุกๆท่านจงดูคลิปผมขอบคุณมากนะครับถ้าลอยกระทงก็ไปก็บอกตัดเล็บตัดอะไรใส่ในกระทงด้วยนะครับประมาณนี้หรือว่าเอาอะไรใส่ไปด้วยนะครับสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับ ก็ให้จบด้วยนะครับพี่น้องคลิปไม่ยาวเท่าไหร่นะครับประมาณสามนาทีนะครับผมก็อยู่ไม่ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าคลิปเราต้องเป็นคลิปที่มีคุณภาพนะครับพี่น้องเป็นคลิปที่มีคุณภาพและคลิปที่แบบ มีนะครับผมก็มาถ่ายคลิปแถวสวนสาธารณะ สวนหลุมนะครับพี่น้องมันเขาบอกว่ามันเป็นสวนหลุมแต่ก่อนมันเป็นหลุมนะครับประมาณนี้นะครับ ก็เลยเขาเรียกสวนหลุมนะครับโอ้ยไม่ยังเลยนะครับพี่น้องยังเหลืออีกเยอะเหลือหนึ่งนาทีหนึ่งอีกนะครับพี่น้องยังไม่จบไปหรอก
ต้องเราแยกทางกระทงเจ้านั้นล่องไปดังใจมุ่งหวัง
โอ้ยไม่ยังเลยนะครับพี่น้องยังเหลืออีกเยอะเหลือหนึ่งนาทีหนึ่งอีกนะครับพี่น้องยังไม่จบไปหรอกนะ
กระทงของพี่หลงทางลอยคว้างหาทางไม่ เจอ ตั้งแต่วันนั้น
ขอบคุณมากเลยนะครับขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายนะครับพี่น้อง น้ำหน้าลอยกระทงไหมครับพี่น้องเห็นไหมเห็นไหมครับพี่น้อง เป็นลางสังหรณ์มาลัยพี่เขา มาถ่ายคลิปร้องเพลงไปด้วยอะไรประมาณก็ผสมผสานกันไปนะครับมันเหมาะที่จะร้องเพลงอะไรอย่างตอนนี้นะเหมาะที่จะร้องเพลงลอยกระทงใช่ไหมยิ่งวันลอยกระทงก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องวันนี้นะครับผมออกมาถ่ายคลิปนะครับยามเช้าเลยหกโมงเช้านะครับพี่น้องก็ขอ ทุกๆท่านจงดูคลิปผมผมก็อยู่ไม่ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าคลิปเราต้องเป็นคลิปที่มีคุณภาพนะครับพี่น้องเป็นคลิปที่มีคุณภาพและคลิปที่แบบ มี
ต้องเราแยกทางกระทงเจ้านั้นล่องไปดังใจมุ่งหวัง
ให้จบด้วยนะครับพี่น้องคลิปไม่ยาวเท่าไหร่นะครับประมาณสามนาทีนะครับ
ต้องเราแยกทางกระทงเจ้านั้นล่องไปดังใจมุ่งหวัง ให้ นะครับพี่น้องก็นิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้องก็แบบประมาณว่าคุยไปด้วยและร้องไปด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับท่อนครึ่งท่อนอะไรประมาณนี้นะครับควรมากนะครับถ้าลอยกระทงก็ไปก็บอกตัดเล็บตัดอะไรใส่ในกระทงด้วยนะครับประมาณนี้หรือว่าเอาอะไรใส่ไปด้วยนะครับสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับ ก็โยชน์กับพี่น้องด้วยนะครับดูแลพี่น้องก็จินตนาการวาดภาพเอานะครับพี่น้องขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะขอจบ
กระทงของพี่หลงทางลอยคว้างหาทางไม่ เจอ ตั้งแต่วันนั้น
ขอบคุณมากเลยนะครับขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายนะครับพี่น้อง
พี่ก็กังวลไม่หา
สิ่งทุกอย่างนะครับ ขอให้พี่น้องจงช่วยช่วยกันนะครับผมอยู่ได้นะครับถ้าพี่น้องช่วยกันถ้าพี่น้องไม่ช่วยนะครับผ่านไปเลยหรือเคลียร์ทิ้งอะไรประมาณนี้ควรมากนะครับถ้าลอยกระทงก็ไปก็บอกตัดเล็บตัดอะไรใส่ในกระทงด้วยนะครับประมาณนี้หรือว่าเอาอะไรใส่ไปด้วยนะครับสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับ ก็ก็เหลืออีกไม่นานนะครับก็ถึงวันลอยกระทงแล้วแล้วมาถ่ายน้ำที่สวนสาธารณะหน้าแห่งนี้ให้พี่น้องได้ดูเห็นไหมหน้าลอยกระทงไหมพี่น้องมันมีความสุขนะนะครับขอกราบขอ
เราแยกทางกระทงเจ้านั้นล่องไปดังใจมุ่งหวัง
ขอบคุณมากเลยนะครับขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายนะครับพี่น้องผมก็อยู่ไม่ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าคลิปเราต้องเป็นคลิปที่มีคุณภาพนะครับพี่น้องเป็นคลิปที่มีคุณภาพและคลิปที่แบบ มีปล่อยไปกับกระทงนะครับ ข้ามาแม่พระคงคานะครับข้ามาโยชน์กับพี่น้องด้วยนะครับดูแลพี่น้องก็จินตนาการวาดภาพเอานะครับพี่น้องขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จะขอจบให้จบด้วยนะครับพี่น้องคลิปไม่ยาวเท่าไหร่นะครับประมาณสามนาทีนะครับ
พี่ก็กังวลไม่หา
สามนาทีแล้วหรือว่าพี่น้องจะดูต่อไปเลยแล้วช่วยกดคอมเมนต์ กดแชร์หรือว่ากดคอมเมนต์หรือว่ากด อะไรนะ ทุกสิ่ง นะครับพี่น้องก็นิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้องก็แบบประมาณว่าคุยไปด้วยและร้องไปด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับท่อนครึ่งท่อนอะไรประมาณนี้นะครับนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาเข้ามานะครับเอ๊ะแบบว่าพี่เขาทำประโยชน์กับพี่น้องด้วยนะครับดูแลพี่น้องก็จินตนาการวาดภาพเอานะครับพี่น้องขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอืมก็ จะขอจบสิ่งทุกอย่างนะครับอืม ขอให้พี่น้องจงช่วยช่วยกันนะครับผมอยู่ได้นะครับถ้าพี่น้องช่วยกันถ้าพี่น้องไม่ช่วยนะครับผ่านไปเลยหรือเคลียร์ทิ้งอะไรประมาณนี้ นะครับพี่น้องก็นิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้องก็แบบประมาณว่าคุยไปด้วยและร้องไปด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับท่อนครึ่งท่อนอะไรประมาณนี้นะครับขอบคุณมากนะครับถ้าลอยกระทงก็ไปก็บอกตัดเล็บตัดอะไรใส่ในกระทงด้วยนะครับประมาณนี้หรือว่าเอาอะไรใส่ไปด้วยนะครับสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับ ก็มาไล่พี่เขา มาถ่ายคลิปร้องเพลงไปด้วยอะไรประมาณก็ผสมผสานกันไปนะครับมันเหมาะที่จะร้องเพลงอะไรอย่างตอนนี้นะเหมาะที่จะร้องเพลงลอยกระทงใช่ไหมยิ่งวันลอยกระทง ขอบคุณมากเลยนะครับขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาเข้ามานะครับเอ๊ะแบบว่าพี่เขาทำก็เหลืออีกไม่นานนะครับก็ถึงวันลอยกระทงแล้วแล้วมาถ่ายน้ำที่สวนสาธารณะหน้าแห่งนี้ให้พี่น้องได้ดูเห็นไหมหน้าลอยกระทงไหมพี่น้องมันมีความสุขนะนะครับขอกราบขอบ
กระทงของพี่หลงทางลอยคว้างหาทางไม่ เจอ ตั้งแต่วันนั้นของเราแยกทางกระทงเจ้านั้นล่องไปดังใจมุ่งหวัง ให้
นะครับพี่น้องก็นิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้องก็แบบประมาณว่าคุยไปด้วยและร้องไปด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับท่อนครึ่งท่อนอะไรประมาณนี้นะครับนะครับ